สวัสดีครับผมจาก MVDS ครับ
สวัสดีค่ะ น้อยหนามาสด้าค่ะ
สวัสดีค่ะ มาสด้าร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ รถเมล์ที่ปรึกษาการขายมาสด้าเจทีร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ เจี๊ยบมาสด้า GT 101นะคะ
และนี่คือรายการรู้เรื่องคาร์กับมาสด้าเจที
ในรายการรู้เรื่องคากับ Mazda JT เป็นรายการที่มีสาระน่ารู้ เกี่ยวกับรถ ซึ่งทุกคนที่มีรถไม่ควรพลาด
เบื่อไหมครับที่ต้องคอยทะเลาะกับคนข้างๆของคุณ กรณีที่คนรักหรือแฟนของคุณเป็นคนขี้หนาว แต่คุณเป็นคนขี้ร้อน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณได้รู้เคล็ดลับดีๆจากเรา
เคยไหมคะที่รู้สึกยุ่งยากกับการปรับที่นั่งของเบาะคนขับเวลาที่คนในครอบครัวมาขับรถต่อจากเรา ในรายการรู้เรื่องคาร์กับ Mazda JT เรามีเคล็ดลับในวิธีการมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะ
ความรู้ก็เหมือนแสงเทียน ยิ่งเราแบ่งปันความรู้มากเท่าไหร่ แสงเทียนก็ยิ่งสว่างไสว และที่สำคัญนะครับ ความรู้ของเราไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยครับ
แล้วพบกับรายการรู้เรื่อง car กับ MazdaJT ได้ในคลิปถัดไปนะคะ ว่าเราจะนำเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากคุณลูกค้าที่น่ารักของเราฝากติดตามด้วยนะคะ